สามีก็บอก เฮ้ย มันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไป ไปช่วยเขาในจุดนี้นะ ฉันไม่มีเงินมากพอหรอก
Hello, Over.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว channel เพิ่งเลิกงานค่ะ
Only.
เหนื่อยมาก เมื่อเช้านี้พอไปถึงที่ทำงาน supervisor คือพอพอเดินเข้าไปเขาจะแจกจ่ายงานนะคะ ว่าใครไปแผนกไหนใครทำงานอะไรตรงไหนมั่งอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเราก็รู้ว่าเราจะต้องทำหน้าที่อะไรแบบไหน แต่ว่ามันเป็นกฎนะนะคะ ที่จะต้องมารวมตัวกัน แล้วก็ เขาจะให้ไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ เพื่อเช็คชื่อด้วยนะคะ พอแกเห็นหน้าเราปุ๊บแกก็บอกว่า เค คือที่ทำงานก็จะเรียกเคนะคะ เค
Bean bag.
tomorrow seven to twelve โอเค แล้วแกก็รีบตะโกนขึ้นไปบอกเอ่อ ผู้จัดการเลยนะคะว่า เอ่อ เขาตกลงแล้วพรุ่งนี้ <laughs> คือคือถามกูหน่อยไหมถามฉันหน่อยไหมอะไรแบบนี้คือเจ็ดโมงเช้าเช้าถึงเที่ยงนะคะแกบอกนะมาทำให้หน่อยเอ่อทำแผนก cosmetic นะ ก็อ่ะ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 ว่าโอเค คือปกติป้าแก้วจะอยู่แผนกของบุหรี่นะคะจะสแกนจะแพ็คบุหรี่จะ ไปเช็คสต็อกไปอะไรเงี้ยคือจะแผนกบุหรี่เลย ดังนั้น คือ เขาอยากให้ช่วยพรุ่งนี้นะคะอยากให้ไปช่วยในแผนก cosmetic นะคะ ก็เลยอ่ะ คือ ถามว่าหนักไหม cosmetic ไม่หนักนะคะ งานสบายมากแต่ว่าค่อนข้างจะจุกจิกแล้วต้องใช้ความละเอียดนิดนึงเพราะว่า แต่ละตัวแต่อะไรมันเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเครื่องสำอางทุกชนิดเลยอะค่ะทั้งน้ำหอมทั้ง ทุกอย่าง อ่ะค่ะ คือวันนี้ก็พอมาถึงบ้านก็เลยมา เช็คอีเมลนะคะก็มี น้องๆสมาชิกแล้วก็ สมาชิกเพจสมาชิก ในเพจป้าแก้วนะคะ ก็จะส่งข้อความมานะคะ ก็เลยหยิบมาเรื่องนึงแล้วกันนะคะเรื่องเรื่องนี้ คือน้องท่านเนี้ย
What are you?
แต่งงานกับสามีต่างชาติมา ปีนี้เข้าปีที่ห้านะคะ ไม่มีลูกด้วยกัน
Going?
น้องก็ทำงาน
Right.
สามวันนะคะพาร์ทไทม์ทำงานพาร์ทไทม์สามีก็ทำงานประจำนะคะ ก็ต่างคนก็ต่างทำงานแล้วก็ น้องก็จะไปเวลาไปทำงานก็จะขับรถไปทำงานเองสามีก็จะขับรถไปทำงานเองก็จะหยุด เสาร์อาทิตย์ นะของสามีนะหยุดเสาร์อาทิตย์น้องก็จะทำ จันทร์อังคารพุธนะคะสามวันติดกัน ทีนี้ น้องจะทำเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยมาเรื่อยมา น้องกับสามีจะเช่าบ้านอยู่นะคะ เช่าบ้านอยู่ด้วยกัน แล้วก็ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในบ้านก็จะมีค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟบิลค่าต่างๆนะคะ เหมือนปกติทั่วไปของแต่ละบ้าน ก็แล้วก็ จะมีผ่อนรถ ของทั้งของเธอและของสามีนะคะ แล้วก็มีเงินที่จะส่งไปช่วย ให้พ่อแม่ที่เมืองไทยนะคะ อ่ะมาเกริ่นถึง background ของน้อง ที่เมืองไทยนะคะ สามีหลังจากที่แต่งงานแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน นะปีที่สอง สามีกับน้องนี่ก็ร่วมกันกู้เงิน ส่งไปให้ทางเมืองไทยสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านซึ่งบ้านก็เป็นชื่อของน้องนี่แหละ นะคะเป็น เป็นที่เป็นบ้านในชื่อของน้องนี่แหละค่ะแล้ว แล้วทีนี้ อ่า
Huh?
อะไรล่ะเขาเรียก
Yeah.
บ้านก็เป็นชื่อของน้องก็คือสร้างบ้านแต่ว่าแม่ก็อยู่นะคะ ซึ่งแม่ก็จะมีพี่ชาย ก็มาอยู่ด้วยนะคะ คือมาดูแลพี่ชายพี่สะใภ้แล้วก็หลานๆก็จะมาอยู่ดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะคะ ในบ้านหลังนี้ ซึ่งเวลาน้องกับสามีเวลากลับเมืองไทยก็จะมาพักที่บ้านหลังนี้นะคะ เหตุการณ์ก็จะเป็นปกติก็จะส่งเงินให้ให้แม่ใช้เดือนละห้าพันนะคะพ่อแม่ใช้เดือนละห้าพันพี่ชายก็รับราชการนะคะ แล้วทีนี้ ปัญหาก็คือเอ่อเธอบอกว่าเธอต้องการที่ จะส่งขอขอสามีนะคะ ส่งเงินเพิ่ม ให้พ่อแม่ได้ไหมเดือนละหมื่นหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ พี่ชายซื้อรถใหม่แล้วก็ คือเขา เขาต้องการที่จะได้รถใหม่นะคะเขาไม่อยากได้รถมือสอง ดังนั้นช่วยเขาได้ไหมเดือนละห้าพันนะคะ สามีก็บอก เฮ้ยมันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไป ไปช่วยเขาในจุดนี้นะ ฉันไม่มีเงินมากพอหรอกแล้วเงินค่าใช้จ่ายในบ้านของเรา มันก็เราก็มีภาระหนี้สินของเราแล้วไหนจะเงินที่ผ่อนแบงค์ทุกเดือน ที่กู้ไปสร้างบ้านมันก็ยังไม่หมดเลยนะ เขาก็ให้เหตุผลอย่างนี้เธอก็ ก็เป็นงอนๆตึงๆไปนะคะ แล้วทีนี้ เธอก็พยายามหางานงานทำเพิ่มอีกนะคะ เอ่อเป็นพาร์ทไทม์ของของอีกอีกที่หนึ่ง คือหลังหลังจากที่เธอ เลิกงานบ่ายสามนะคะ ห้าโมงถึงสี่ทุ่มเธอก็ไปทำอีกที่หนึ่งนะคะซึ่ง ไม่บอกนะคะว่าเป็นเป็นงานอะไรแต่ก็คือคือเป็นงานงานสุจริตเนี่ยแหละค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมเธอก็ ก็เหนื่อยนะคะเธอก็เหนื่อยแล้วก็เธอก็ทำงานเพิ่มอีก ในเพิ่มอีกเป็นสองวันนะคะคือทำงานที่ที่แรกคือสามวัน เอ่อเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามแล้วก็ อีกอีกที่หนึ่งก็คือ ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะอีกที่หนึ่งก็จะเป็นวันพฤหัสกับวันศุกร์ทำงานแปดโมงเลิกหกโมงเย็นนะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งเหนื่อยมากเธอเหนื่อยมากเธอบอกเธอเหนื่อยมาก แล้วก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาอีกรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก ก็อีแค่ขอสามีแค่นี้เองว่าขอ เพิ่มส่งเงินให้ พ่อแม่ อ่ะปกติส่งห้าพันขออีกห้าพันที่จะให้พี่ชายช่วยเหลือพี่ชายไม่ได้เหรอเพราะว่าพี่ชายเมื่อก่อนตอนที่เธอเรียนหนังสือพี่ชายก็ส่งเสียดูแลเธอนะคะส่งเสียเธอจนเธอเรียนจบนะเธอก็ให้เหตุผลแบบนี้ ซึ่งพยายามอธิบายให้สามีเข้าใจแล้วสามีก็ ดึงดันเขาไม่ยอมรับอย่างเดียวแล้วเขาก็บอกว่าเธอเห็นแก่ตัว คำว่าครอบครัว ก็คือ ตัวเขาแล้วก็ตัวเมียนะคะ คือเธอบอกว่าไม่มีปัญหาเลยนอกจากปัญหาเรื่องเงินเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะเธอก็บอกว่าเธอทำงานหนักเพื่ออะไร ถามว่ามีเงินเก็บไหมมันก็ไม่มีเงินเก็บหรอกค่ะนะคะ มันก็ไม่ได้มีเงินเก็บถึงจะทำงานหนักขนาดนี้เธอบอกว่าเธอจะทำงานหนักเพื่ออะไรกัน สามีก็บอกนั่นน่ะสิจะทำงานหนักเพื่ออะไรกัน คือทำพาร์ทไทม์สามวันนี้ก็คือพอพอแล้วแล้วก็เงินเดือนเขาเนี่ย ก็พอในค่าใช้จ่ายในบ้าน ทั้งหนี้สินทั้งอะไรก็ตามแล้วก็ พร้อมที่จะส่งให้ พ่อแม่เดือนละห้าพัน แล้วทำไมเธอจะต้องไปกระเสือกกระสน ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังขนาดนี้นะคะแล้วหลังๆมาเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยต้นเดือนที่แล้วเขายื่นคำขาดว่า ให้เธอเลิกทำงานพิเศษ ช่วงเย็นแล้วก็อีกอีกสองวันวัน พฤหัสกับวันศุกร์ให้ทำงานประจำ จันทร์อังคารพุธแค่นั้นพอ หรือไม่ก็ ถ้า มีปัญหาก็ แยกกันอยู่แล้วกันเขาบอกแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขา มีเมียเขาต้องการที่วันหยุดเขาต้องการที่จะใช้ เวลาอยู่กับเมียเขาไม่ใช่พอวันหยุดปุ๊บไม่รู้ว่าเมียหายไปไหน กลับมาบ้านทีไร เมียก็ไม่ไม่เห็นเมียกลับมาบ้านก็ไม่เห็นเมียเมียก็ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังกลับมาจากทำงานเมียก็เหนื่อยแทบจะไม่ได้คุยกันเลยอยู่บ้านหลังเดียวกันแทบจะไม่ได้คุยกันเลย นะคะน้องบอกว่าตรงนี้จุดนี้น้องก็เข้าใจสามีอยู่แต่ว่าน้องก็อยาก จะหาเงินรายได้พิเศษนะคะ เพื่อจะส่งไปให้ที่บ้านน้องก็บอกว่าน้องก็แอบส่งให้ให้ทางบ้านอยู่นะคะส่งให้เรื่อยๆแต่สามีไม่รู้นะคะ อันนี้แค่แค่จะขอเพิ่ม โดยให้เขารู้ด้วยนะคะ ก็ไม่อยากจะโกหกเขาแต่ว่ามันก็ปัญหาก็เลยมาเป็นแบบเนี้ย เอ่อเขาก็ให้เลือกในการที่จะให้ลดเวลาทำงานลง เธอก็ต้องตัดสินใจนะคะเพราะว่าสามีทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องนี้นะคะ เธอก็เลยถามว่า เขาเห็นแก่ตัวไหมแล้วก็ ตัวน้องเนี่ยเห็นแก่ตัวเหมือนที่สามีว่าไหมนะคะ เรื่องนี้ มันก็พูดยากนะเรื่องของผัวเมีย เอาตรงๆนะ คือ ในเมื่อเราแต่งงานกับสามีฝรั่งนะคะ เราก็ทำงานทำงานเป็นบ้าเป็นหลังขนาดเนี้ย จะทำทำไมนะคะ เอาล่ะค่ะถึงถึงน้องจะบอกว่าน้องทำงานเพื่ออยากได้เงินเพิ่ม นะคะ แต่ว่าน้องต้องคิดถึงครอบครัวด้วยไม่ใช่ว่าทำงานแล้วก็ลืมละทิ้งหน้าที่ของเมียนะคะ แล้วเราไม่มีเวลาให้สามีเลยอันนี้มันก็ไม่ถูกนะ อีกอย่างหนึ่งการส่งเงินให้พ่อแม่ใช้จะมากจะน้อย ก็คือส่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของพี่ชายที่ เขาซื้อรถใหม่ มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขานะคะถึงจะมีบุญคุณมีอะไรกันก็ช่างมันไม่ใช่หน้าที่ของเธอเลยที่เธอจะต้องมาแบกภาระอย่างนี้อ้อลืมบอกไปป้าแก้วลืม น้องบอกว่า ในแต่ละแต่ละเดือนแต่ละ เนี่ยน้องต้องแอบ แอบส่งเงิน ค่าค่าเทอมให้หลานๆนะคะคือลูกของพี่ชายด้วย ทุกเดือนนะคะแต่สามีไม่รู้เธอแอบแอบอ่า ส่งให้นะคะ เธอบอกว่าถ้าสามีรู้ก็คงจะบ้านแตกอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่ป้าแก้วเอาเอาความคิดเห็นของป้าแก้วนะคะถ้าเป็นตัวป้าแก้วป้าแก้วไม่ทำอย่างนี้นะ คือโอเคเงินกูนะคะเงินเงินกูอะ ทำไมจะส่งให้ครอบครัวกูไม่ได้อะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ถูกนะคะก็เหมือน เหมือนหลายๆคนที่ที่ที่เขาบอกว่า เมียฝรั่งพอมีงานทำก็จะปีกกล้าขาแข็งก็จะไม่ง้อผัว ซึ่ง มันก็ไม่ ก็ก็ลองคิดเอาเองแล้วกันนะคะคือป้าแก้วก็ไม่อยากพูดมากเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะดราม่า นะ ยังไงน้องก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันก็คือถ้า ถ้าเรื่องนี้เรื่องแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องกับกับสามีนะคะก็คือลองตกลงกันแล้วก็ส่วนเรื่องของพี่ชายน่าจะตัดตัดไปได้เลยนะคะ เพื่อความสุขถ้าน้องไม่รักสามีก็คือต้องการที่จะแยกจะอะไรกันก็ ก็แล้วแต่โตแล้วนะคะป้าแก้วก็ได้แค่แนะนำ คนอื่นก็ได้ได้แค่แนะนำส่วนตัวน้องเองน้องรู้ปัญหาลึกๆในครอบครัวกับสามีน้องกับครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ ดังนั้นตัดสินใจเองนะคะ เลือกทางที่ตัวเองสบายใจที่สุด ไม่ลำบากใจที่สุดนะคะ เอาละค่ะป้าแก้วขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับสาวๆทุกๆท่านที่กำลังเจอปัญหาลักษณะนี้นะคะ ยังไง รักตัวเองรักให้เป็นรักคนอื่นก็ต้องรักให้เป็นรักด้วยเหตุผลนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ <laughs> ทำงานเหนื่อยมากพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่ตีห้าอีกโอ้ นะคะ เอวังด้วยประการฉะนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ